ถ้าจะตัดยอดตรงนี้เนี่ยมันสามารถ เรารู้อยู่แล้วว่ามันออกตรงนี้ ใช่ไหมเพราะว่าจากการที่เราไล่ตาด่างมาเนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่ยอดเล็กๆเนี่ย มันยังไม่ออก นะครับ เรา คือพี่ถึงตัดเขาเรียกอะไรนะตัดหลายทีไงตัดจนแบบว่า ให้ดูว่ามันออกฝั่งไหนนะแต่คราวนี้พอมันเห็นไหมเห็นรอยตัดเห็นไหม แต่พอตัด แล้วเริ่มรู้แล้วว่ามันออกลายออกฝั่งไหนเนี่ย แน่นอนว่า ตัดตรงนี้เนี่ย ตาแตกตรงนี้แน่นอนแล้วแตกตรงจุดที่ มันด่างโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นในการที่แบบว่าตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยที่เขาตัดไล่ตาเนี่ย มันใช้เวลานาน นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันอยู่ฝั่งไหนประมาณนั้นน่ะ แต่เนี้ยเรารู้ละเราเลย ตัดได้ นะฮะนี่ นะปูดตรงนี้จริงๆเขาก็จะตัดเตือนถ้าเขารีบนะ ตัดเตือนนะ นี่ก็ลากกันมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูช้าๆกุ้งที่บอกว่า ตัดแล้วถ้าไม่มีตา มันจะอยู่เขาเรียกอะไรอยู่คงกระพันไปเลย นี่ ครับอุ้ย นี่ อันนี้ตัดโดยที่ ตาไม่มี พอตาไม่มีปุ๊บ นะครับนี่ พอตาไม่มีปุ๊บ มันก็ไม่รู้จะไปออกตรงไหน เห็นไหมครับ มันก็อยู่อย่างเงี้ยไอ้ต้นเนี้ยอยู่อย่างเงี้ยมาเป็นปีละ เรื่องจริงเลย นะครับ Florida Beauty เนี่ย ก้ามกุ้งด่างเนี่ย มาดูที่ตัวนี้บ้างนะครับ เห็นไหมว่า นี่ ออกตรงตำแหน่งนี้ นะครับ ที่ผมชี้เนี่ย ที่พี่ชี้เนี่ยนะ ฮะ ตัวนี้ก็ตัดเป็นปีเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าอีกอันนึงมันออกเขียว หมายความว่า คือด้านหนึ่งมันออกเขียว พี่ก็เลย ตัดทิ้งไปละ ไม่ใช่ตัดทิ้งยอดที่ให้เราไปอะนะครับเราก็รอลุ้นดูฝั่งนี้ว่า จะออกด่างไหมเพราะว่าอีกด้านหนึ่งอะ นี่ มันออกเขียว ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกลับมัน นะครับ ก็ ประมาณนั้นก็คือถ้าตัดแล้วถ้าเรารู้ว่านะครับ ตำแหน่งที่ออกมันจะออกตรงไหนเนี่ย เราจะรู้เลยว่าใบนั้นมันด่างหรือไม่ด่าง แต่ถ้าตัดแล้วงมเอาเนี่ย คือหมายความว่าตั้งแต่มันเล็กๆอยู่เนี่ยตัดแล้วงมเนี่ย ก็ใช้ระยะเวลานานเพราะกว่าตัวนี้จะออกอีกก็เป็นเดือน หมายถึงว่ากว่าจะเห็นใบว่าด่างไม่ด่างก็เป็นเดือนจริงไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูก้านส้มอีกตัวหนึ่งนะครับ ถือไม่เรื่อยไม่ตัดนะสดเลยนะฮะ ก้านส้ม เห็นไหมว่า มันด่างเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้ตัดเองนะครับ น้องมันตัดอ้าวตัด เห็นไหมครับว่าฝั่งนี้เขียว เห็นไหมนี่ ฝั่งนี้ ลุ้นกันคอแห้ง <laughs> ว่าด่างเห็นไหม ยอดตรงนี้ก็ต้องด่างเนี่ย เพราะว่าใบนี้มันด่างเห็นไหมครับ อ่ะ ถ้าเป็นยอดไม่ต้องกลัวครับยอดมันด่างอยู่แล้วนะ นี่แต่ถ้ามาออกข้อตรงนี้สมมุติว่ามันมาออกตรงนี้ นี่ เรียบร้อยโอกาสเขียวมี
เราจะดึงข้างในก่อนหรือจะข้างนอก
นะครับ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่ายอดนี้ ด่าง เดี๋ยวมันก็จะยาวโตเป็นท่อนเหมือน ก้านส้มไอ้ก้านส้ม มอนเหลืองเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นข้อเล็กๆแบบ นะครับเดี๋ยวจะพยายามเคลื่อนกล้องช้าๆไม่ตัดขี้เกียจตัด ที่เป็นแบบประมาณนี้ นะ เห็นไหมครับ นี่ส่วนนี้อย่างก้านส้มแบบนี้มันเป็นยอดเห็นไหมครับยังไงมันก็ด่าง เห็นไหม อ่ะโอเค ตามนั้นนะครับ ลองดู